งานนั้นๆนะครับพี่น้องก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับวันนี้นะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมตื่นขึ้นมาแล้วมีความสุขเท่านี้นะครับยกมือขึ้นบาที่ที่บ้านจังหวัดสุรินทร์นะครับที่นี่ที่ปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมามีสวนเยอะนะครับอยู่ใกล้ๆสวนผมก็เลยหาถ่ายในสวนนะครับพี่น้อง มันที่ที่บ้านจังหวัดสุรินทร์นะครับที่นี่ที่ปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมามีสวนเยอะนะครับอยู่ใกล้ๆสวนผมก็เลยหาถ่ายในสวนนะครับพี่น้อง มัน มี ตัวเราทำก็ได้ตัวเรานะครับพี่น้องนะครับ นะครับพี่น้อง วันนี้นะครับก็ตรงนี้ต้นอะไรพี่น้องเนี่ย มันมีดอกสวยๆพี่น้องเนี่ยเห็นไหม ดอกสวยงามมากเลยนะครับ มันเหมือนเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับคิดว่าทำงานก็มีความสุขไปกับการงานก็พอแล้วนะครับพี่น้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องนะพี่น้องเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับคิดว่าทำงานก็มีความสุขไปกับการงานก็พอแล้วนะครับพี่น้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องนะพี่น้องเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับคิดว่าทำงานก็มีความสุขไปกับการงานก็พอแล้วนะครับพี่น้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องนะพี่น้องมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงนี้ต้นอะไรพี่น้องเนี่ย มันมีดอกสวยๆพี่น้องเนี่ยเห็นไหม ดอกสวยงามมากเลยนะครับ มันเหมือน ต้นไม้เยอะๆนะครับพี่น้องเราก็จะถ่ายทำต้นไม้เยอะๆนะครับให้พี่น้องได้ชมกันการที่มีต้นไม้เยอะนะครับมันก็เป็นเสน่ห์ของ ครับเดินไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเดินไปเรื่อยๆนะครับเราจะ ได้พบกับจดหมายปลายทางนะครับจดหมายปลาย ต้นไม้เยอะๆนะครับพี่น้อง เราก็จะถ่ายทำต้นไม้เยอะๆนะครับให้พี่น้องได้ชมกันการที่มีต้นไม้เยอะนะครับมันก็เป็นเสน่ห์ของดอกอะไรดอกชงโคหรืออะไรประมาณนี้นะครับ มันเป็นดอกไม้นะครับที่ที่สวยงามเหมาะ มากนะครับที่จะมาถ่ายรูปคู่กับเขานะครับดอกไม้ดอกนี้จะมีความสุขไหมมีความสุขมากเลยนะครับพี่น้องมันไม่มีความทุกข์นะครับ ความสุขเกิดจากการที่ตัวเราทำเอาเองนะครับ เกิดจากการที่ตัวเราทำเอาเองแล้วก็เกิดจากการที่ ตัวเรามีความมุ่งมั่นนะครับงานนะครับพอมีความสุขแล้วเราก็จะขยันทำงานนะครับ ความสุขนั้นไม่มีใครทำให้เราได้นะครับนอกจากตัวเราของเรานะครับทำเอานะครับพอมีความสุขแล้วเราก็จะขยันทำงานนะครับ ความสุขนั้นไม่มีใครทำให้เราได้นะครับนอกจากตัวเราของเรานะครับทำเอาการที่แบบเราไปหาถ่ายคลิปในสวนนะครับพี่น้องหรือว่าไปหาถ่ายคลิปในป่านะครับ นะครับที่บ้านผมก็ถ่ายมาแล้วถ่ายในป่านะครับแล้วก็ มี ตัวเราทำก็ได้ตัวเรานะครับพี่น้องนะครับทำเอาเองนะครับ ทำให้ตัวเรามีความสุขนะครับ ใครอยากได้ก็ทำเอาเองนะครับพี่น้องสำหรับความทุกข์หรือสุขก็เหมือนกันนะครับใครอยากได้ก็ทำเอาเองนะครับนี่นะครับพี่น้อง ขอบคุณมากเลยนะครับที่ปลูกไว้ให้ เราได้ถ่ายทำ รูปภาพสวยๆงามๆออกมานะครับ กราบกราบขอบคุณมากในงานนั้นๆนะครับพี่น้องก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับวันนี้นะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมตื่นขึ้นมาแล้วมีความสุขดอกอะไรดอกชงโคหรืออะไรประมาณนี้นะครับ มันเป็นดอกไม้นะครับที่ที่สวยงามเหมาะ มากนะครับที่จะมาถ่ายรูปคู่กับเขานะครับดอกไม้ดอกนี้ทำเอาเองนะครับ ทำให้ตัวเรามีความสุขนะครับ ใครอยากได้ก็ทำเอาเองนะครับพี่น้องสำหรับความทุกข์หรือสุขก็เหมือนกันนะครับใครอยากได้ก็ทำเอาเองนะครับอยู่ที่สวนนะครับ สาธารณ สวน มี ตัวเราทำก็ได้ตัวเรานะครับพี่น้องนะครับการที่แบบเราไปหาถ่ายคลิปในสวนนะครับพี่น้องหรือว่าไปหาถ่ายคลิปในป่านะครับ นะครับที่บ้านผมก็ถ่ายมาแล้วถ่ายในป่านะครับแล้วก็ความสุขเกิดจากการที่ตัวเราทำเอาเองนะครับ เกิดจากการที่ตัวเราทำเอาเองแล้วก็เกิดจากการที่ ตัวเรามีความมุ่งมั่นนะครับงาน ครับเดินไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเดินไปเรื่อยๆนะครับเราจะ ได้พบกับจดหมายปลายทางนะครับจดหมายปลายนี้ต้นอะไรพี่น้องเนี่ย มันมีดอกสวยๆพี่น้องเนี่ยเห็นไหม ดอกสวยงามมากเลยนะครับ มันเหมือนจะมีความสุขไหมมีความสุขมากเลยนะครับพี่น้องมันไม่มีความทุกข์นะครับ ความสุขเกิดจากการที่ตัวเราทำเอาเองนะครับ เกิดจากการที่ตัวเราทำเอาเองแล้วก็เกิดจากการที่ ตัวเรามีความมุ่งมั่นนะครับในงานนั้นๆนะครับพี่น้องก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับวันนี้นะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมตื่นขึ้นมาแล้วมีความสุขอยู่ที่สวนนะครับ สาธารณ สวนในงานนั้นๆนะครับพี่น้องก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับวันนี้นะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมตื่นขึ้นมาแล้วมีความสุขอยู่ที่สวนนะครับ สาธารณ สวน ครับเดินไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเดินไปเรื่อยๆนะครับเราจะ ได้พบกับจดหมายปลายทางนะครับจดหมายปลายอะไรสวนสาธารณะ สวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ สี่สิบแปดพรรษานะครับขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับ อะไรสวนสาธารณะ สวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ สี่สิบแปดพรรษานะครับขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับ มากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียง จะมีความสุขไหมมีความสุขมากเลยนะครับพี่น้องมันไม่มีความทุกข์นะครับ เท่านี้นะครับ ยกมือขึ้นบาการที่แบบเราไปหาถ่ายคลิปในสวนนะครับพี่น้องหรือว่าไปหาถ่ายคลิปในป่านะครับ นะครับที่บ้านผมก็ถ่ายมาแล้วถ่ายในป่านะครับแล้วก็การที่แบบเราไปหาถ่ายคลิปในสวนนะครับพี่น้องหรือว่าไปหาถ่ายคลิปในป่านะครับ นะครับที่บ้านผมก็ถ่ายมาแล้วถ่ายในป่านะครับแล้วก็ มี ตัวเราทำก็ได้ตัวเรานะครับพี่น้องนะครับนะครับพอมีความสุขแล้วเราก็จะขยันทำงานนะครับ ความสุขนั้นไม่มีใครทำให้เราได้นะครับนอกจากตัวเราของเรานะครับทำเอาเท่านี้นะครับ ยกมือขึ้นบามากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงอยู่ที่สวนนะครับ สาธารณ สวน ทางว่าเรามาถึงไหนแล้วนะครับพี่น้องก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับขอบคุณมากเลยนะครับ ดอกอะไรดอกชงโคหรืออะไรประมาณนี้นะครับ มันเป็นดอกไม้นะครับที่ที่สวยงามเหมาะ มากนะครับที่จะมาถ่ายรูปคู่กับเขานะครับดอกไม้ดอกนี้ทางว่าเรามาถึงไหนแล้วนะครับพี่น้องก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ที่บ้านจังหวัดสุรินทร์นะครับที่นี่ที่ปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา มีสวนเยอะนะครับอยู่ใกล้ๆสวนผมก็เลยหาถ่ายในสวนนะครับพี่น้องมันมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงนี้ต้นอะไรพี่น้องเนี่ย มันมีดอกสวยๆพี่น้องเนี่ยเห็นไหม ดอกสวยงามมากเลยนะครับ มันเหมือนที่ที่บ้านจังหวัดสุรินทร์นะครับที่นี่ที่ปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา มีสวนเยอะนะครับอยู่ใกล้ๆสวนผมก็เลยหาถ่ายในสวนนะครับพี่น้อง มันเท่านี้นะครับยกมือขึ้นบา ต้นไม้เยอะๆนะครับพี่น้อง เราก็จะถ่ายทำต้นไม้เยอะๆนะครับ ให้พี่น้องได้ชมกันการที่มีต้นไม้เยอะนะครับมันก็เป็นเสน่ห์ของความสุขเกิดจากการที่ตัวเราทำเอาเองนะครับ เกิดจากการที่ตัวเราทำเอาเองแล้วก็เกิดจากการที่ ตัวเรามีความมุ่งมั่นนะครับงานทำเอาเองนะครับ ทำให้ตัวเรามีความสุขนะครับ ใครอยากได้ก็ทำเอาเองนะครับพี่น้องสำหรับความทุกข์หรือสุขก็เหมือนกันนะครับใครอยากได้ก็ทำเอาเองนะครับ ต้นไม้เยอะๆนะครับพี่น้อง เราก็จะถ่ายทำต้นไม้เยอะๆนะครับ ให้พี่น้องได้ชมกันการที่มีต้นไม้เยอะนะครับมันก็เป็นเสน่ห์ของอะไรสวนสาธารณะ สวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ สี่สิบแปดพรรษานะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับ ตรงนี้ต้นอะไรพี่น้องเนี่ย มันมีดอกสวยๆพี่น้องเนี่ยเห็นไหม ดอกสวยงามมากเลยนะครับ มันเหมือนการที่แบบเราไปหาถ่ายคลิปในสวนนะครับพี่น้องหรือว่าไปหาถ่ายคลิปในป่านะครับ นะครับที่บ้านผมก็ถ่ายมาแล้วถ่ายในป่านะครับแล้วก็ มี ตัวเราทำก็ได้ตัวเรานะครับพี่น้องนะครับมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียง ครับเดินไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเดินไปเรื่อยๆนะครับเราจะ ได้พบกับจดหมายปลายทางนะครับจดหมายปลายทำเอาเองนะครับ ทำให้ตัวเรามีความสุขนะครับ ใครอยากได้ก็ทำเอาเองนะครับพี่น้องสำหรับความทุกข์หรือสุขก็เหมือนกันนะครับใครอยากได้ก็ทำเอาเองนะครับนี่นะครับพี่น้อง ขอบคุณมากเลยนะครับที่ปลูกไว้ให้ เราได้ถ่ายทำ รูปภาพสวยๆ